นี่นะครับ เบื้องต้นที่ผมถอดมาเช็คนะครับ เมื่อกี้ผมลองบินดูแล้วนะครับ พอบินได้นะครับ แต่ก็เห็นอาการว่า servo มันกระดิกเองหนึ่งตัว นะครับ เป็น servo ตัวนี้นะครับ arm มีรอยถลอกนะครับ อาจจะเกิดมาจากการตกแล้วตัว servo มันช้ำนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงซึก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 กระดิกเอง นะครับ รีโมทผมไม่ได้ยุ่งเห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ซึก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  ตัวนี้กระดิกเองนะครับ แล้วก็ ตัวแท่นยึดจับ servo อ่ะมันไม่ค่อยแน่นหนานะครับ เวลาดึง up down servo ตัวนี้ตูดกระดกนะครับ มันก็จะมี gap ครับ มันก็อาจจะทำให้การบินมันไม่ได้ ควบคุมได้ไม่แม่นเป๊ะนะครับผม แต่อาการ servo ช้ำนี่เห็นชัดเจนนะครับหนึ่งจุด นอกนั้นตัวบอร์ดผมก็ไขน็อตให้ตัวบอร์ดมันได้ระดับของมันที่สุดนะครับ เดี๋ยวลองบินดูนะครับ ส่วนค่าที่รีโมทก็ เดี๋ยวปรับไปให้มันดีระดับหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าตัวกราฟต่างๆ คนเล่นถนัดไม่เหมือนกันนะครับพี่ เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่าปรับแล้วไม่ถูกใจยังไงก็เจ้าของไปปรับเพิ่มได้นะครับ ตัวกราฟนี่อยู่ในส่วนของรีโมท แต่ตัว mechanic ก็คืออยู่ที่ตัวลำนะครับ ปัญหา โอเคครับผม หลังจากลองปรับแก้ที่ตัวลำนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองบินกันนะครับผม อันนี้รีโมทนะครับ โอเค โอเค หางไม่มีปัญหา ยกลำนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค